สวัสดีครับอยู่กับผมนะครับแจ็คแป๊บเดียวที่ปรึกษาการขายฟอร์ด อาร์ เอ็ม เอ ราชพฤกษ์พระรามห้านะครับวันนี้ครับฤกษ์งามยามดีได้มีโอกาสส่งมอบนะครับ Raptor ลูกค้าของน้องแจ็คเองนะครับ ลูกค้าอยู่ไกลเลยครับอยู่กาญจนบุรีขับไปถึงสองชั่วโมงก็ถึงนะครับก็วันนี้ได้มีโอกาสส่งมอบนะครับสำหรับรุ่นนี้จะเป็นตัว Raptor นะครับดีเซลเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ bi-turbo นะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับถ้าเป็นสีแบบคันนี้บวกเพิ่ม หนึ่งหมื่น บาทนะครับผม ก็ รุ่นนี้นะครับเครื่องยนต์อยู่ที่สองร้อยสิบแรงม้านะครับแรงบิดอยู่ที่ห้าร้อยเนาะสำหรับรุ่นนี้ก็ ใช้งาน ได้ ในชีวิตประจำวันได้ปกติเลยนะครับไม่ไม่เปลืองน้ำมันเหมือนตัวพวก Wildtrak กับพวก Stormtrak นะครับในในของรุ่น Raptor ตัวนี้เนาะก็หากลูกค้าท่านใดนะครับสนใจไม่ว่าจะเป็น Raptor Everest Ranger ทุกรุ่นนะครับไม่สะดวกมาที่โชว์รูมนะครับหรืออยู่ละแวกใกล้เคียงโชว์รูมก็สามารถโทรนัดเข้ามาติดต่อกับน้องแจ็คแป๊บเดียวได้นะครับทางผมมีบริการนำรถไป test ให้ลูกค้าถึงหน้าบ้านเลยนะครับแล้วก็ลูกค้าไม่สะดวกมารับรถอีกผมก็มีบริการขับรถไปส่งให้ลูกค้าถึงหน้าบ้านเหมือนกัน เนาะก็หากลูกค้าท่านใดถ้าตอนนี้ลูกค้าเป็นลูกค้าเก่านะครับของ Ford นะครับเรามีโปรโมชั่นส่วนลดจุกๆให้กับสำหรับลูกค้าเก่าเลยนะครับแต่ก็ไม่น้อยหน้าเหมือนกันครับสำหรับลูกค้าใหม่ น้องแจ็คก็ดูส่วนลดจุกๆให้ได้เหมือนกันนะครับก็หากลูกค้าท่านใดสนใจนะครับติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ ศูนย์ สอง สี่ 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 หนึ่ง แจ็คแป๊บเดียวจัดให้ครับผมสำหรับรุ่นนี้นะครับถ้าลูกค้าอยากแต่งเนาะ ก็จะมีในส่วนของกันชนหน้า Hamer นะครับกันชนหน้า Hamer นะครับที่สามารถเปลี่ยนได้นะครับกันชนท้าย Hamer ที่สามารถเปลี่ยนได้เหมือนกันและเพิ่มในส่วนของ roll bar หรือ roller lid Hamer น้องแจ็คก็มีให้เหมือนกันนะครับอยากแต่งแบบไหนนะครับบอกน้องแจ็คได้เลย ครับผมสำหรับลูกค้าที่อยากได้ roller lid นะครับถ้าเป็นตัวเพิ่มมาจากโรงงานนะครับจะเพิ่มอยู่ ห้าหมื่น บาทแต่ถ้าเป็นตัวนี้ไม่ถึงนะครับไม่ถึง ห้าหมื่น บาท สี่หมื่น บาทมีทอนนะครับสำหรับรุ่นนี้เนาะ ก็ตัวนี้รับประกันนะครับสามปี หนึ่งแสนโลนะครับเพราะว่า roller lid ที่มาจากโรงงานจะเป็นสีเงินนะครับเผื่อลูกค้าท่านใดไม่ชอบ อันนี้เราติดเพิ่มเป็นทางบริการของ Ford ที่มีติดเพิ่มให้กับลูกค้านะครับในราคาที่ถูกกว่าและมีรับประกันให้ด้วยจากโรงงาน นะครับ สำหรับตัว roller lid นี้นะครับเวลาใช้งานของเขาจะไม่มีรีโมทกุญแจให้จะมีปุ่มกดแค่ข้างหลังสองปุ่มตรงนี้นะครับเวลาใช้ก็กดเปิดอย่างนี้ได้เลยเป็นไฟฟ้านะครับ อ่า ตัวนี้ให้รับประกันให้ด้วยนะ ถ้า ลูกค้าไม่อยากได้มาจากโรงงานเลยที่เพิ่ม ห้าหมื่น และที่เพิ่ม ห้าหมื่น มันจะเป็นสีเทาสีเงินนะครับ แต่ถ้าเป็นอันนี้เพิ่มนะครับ เป็นของ Ford ที่สามารถติดเพิ่มได้นะครับ ก็จะเป็นสีดำดูเรียบหรูพอดีกับตัวรถแบบนี้เลยครับผม ครับผมสำหรับลูกค้านะครับที่อยาก test drive นะครับ รถทุกรุ่นนะครับ เราจะมี Everest Raptor นะครับ เอ็กซ์ แอล เอส แล้วก็ Stormtrak นะครับ ก็หากลูกค้าอยากให้ไปผมพาไป test drive ที่บ้านนะครับ หรืออยากมาเยี่ยมชมที่โชว์รูมเรานะครับ ก็เข้ามา เรียกหาน้องแจ็คแป๊บเดียวได้เลยนะครับ หรือโทรติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ ศูนย์ สอง สี่ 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 หนึ่ง แจ็คแป๊บเดียวจัดให้ครับ มีบริการไป test drive ถึงที่บ้านด้วยนะครับ ยังไงก็โทรมานะครับ